คำถามข้อที่สอง ทำไมคริสเตียนถึงต้องอ่านพระคัมภีร์ ในฐานะคริสเตียนคนหนึ่งก็มีความจำเป็นที่จะต้องอ่านพระคัมภีร์ การอ่านพระคัมภีร์เปรียบเหมือนกับการรับประทานอาหารเพื่อการดำรงชีพ เราต้องการอาหารเพื่อมีกำลัง คริสเตียนคนหนึ่งก็ต้องอ่านพระคัมภีร์เพื่อจะมีกำลังในการดำเนินชีวิตคริสเตียน ในพระคัมภีร์มัทธิวบทที่สี่ข้อที่สี่กล่าวว่า มนุษย์จะมีชีวิตเป็นอยู่ด้วยอาหารสิ่งเดียวก็หามิได้ แต่ด้วยบรรดาพระคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า เรามาดูในส่วนของการใช้งานของพระคัมภีร์ มีทั้งหมดสี่ด้านด้วยกัน ในด้านที่หนึ่ง พระคัมภีร์เป็นน้ำนมบำรุงเลี้ยงทารกฝ่ายวิญญาณ เมื่อเริ่มต้นชีวิตคริสเตียน ในพระคัมภีร์เรียกว่าการบังเกิดใหม่ เมื่อเปรียบเทียบกับเด็กทารกแรกเกิด พวกเขาจะต้องเติบโตขึ้น ซึ่งก็อาศัยน้ำนมที่จะมาบำรุงเลี้ยง ในหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อที่สอง ดั่งทารกแรกเกิดจงปรารถนาน้ำนมอันบริสุทธิ์แห่งพระคำ เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เติบโตขึ้น จนได้รับความรอดด้วยน้ำนมแห่งพระคำนี้ ในด้านที่สอง พระคัมภีร์เป็นอาหารที่มาบำรุงเลี้ยงเราให้เติบโต พระคำของพระเจ้าเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับการบำรุงตัวของเรา การดำเนินชีวิตคริสเตียน บางครั้งเราก็ยังมีการอ่อนกำลังในความเชื่อของเรา อาจจะด้วยหลายๆปัจจัยทางภายนอก แต่โดยพระคำของพระเจ้าจะมาบำรุงเลี้ยงเรา เสริมกำลังให้กับเรา สามารถมุ่งหน้าอยู่ในเส้นทางของการเป็นคริสเตียนได้ ในด้านที่สาม พระคัมภีร์เป็นโคมส่องทาง บทเพลงสรรเสริญ บทที่หนึ่งร้อยสิบเก้า ข้อที่หนึ่งร้อยห้า พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพเจ้า และเป็นแสงสว่างตามทางของข้าพเจ้า เมื่อคริสเตียนเลือกเดินในหนทางนี้แล้ว หากไม่มีความสว่างเพื่อส่องทางไป ก็ง่ายที่จะหลงทางไปหรือออกจากเส้นทางนี้ได้ ดังนั้นพระคัมภีร์จึงเป็นโคมส่องทางให้กับคริสเตียนทุกๆคน ในด้านที่สี่ พระคัมภีร์เปิดเผยถึงน้ำพระทัยของพระเจ้า หากเราต้องการจะรู้จักพระเจ้า เราก็ต้องมาดูว่า พระองค์ทรงมีพระทัยอะไรอยู่บนตัวเรา ซึ่งแน่นอนว่า เราก็จะไม่สามารถรู้สิ่งเหล่านี้ได้เลยจากหนังสือเล่มอื่นๆ มีเพียงแต่พระคัมภีร์เท่านั้นที่จะสามารถเปิดเผยให้กับเรา ให้เรารู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้าได้